กินลมชมสวนใช่ไหมวันนี้
กินลมชมสวนนะครับกินลมชมสวนนะครับวันนี้
นี่พี่อาทิตย์หน้ายกมาได้เลยสวนกาแฟ
ครับ
ไปชงในสวน
ครับ
ไม่รู้อะไรพี่เพิ่งมาเพิ่งลง
ดูบ้านนั้นหรือยังเมื่อกี้สวรสก็โอ้สวยจังที่ผ่านมานี่ตรงนี้ นั่น ทำช่วยมา
เขามาหรอ
นำหน้า
นำหน้าเราเดินตามหลัง
มาเลยค่ะมาเลย
อันนี้บุกป่าในเมืองนะครับบุกป่านาหม่อมป่าในเมือง ครับ ครับ จะอยู่ริมคลองนะครับ กำลังเดินตามกันไป นะ นี่ ครับ นี่อะไร
เราทำให้สวนบ่ายไม่ได้ค่ะเพราะว่า ทำไมมีคนแรก
ครับครับ
กับเพื่อนหลังเนี่ย
ครับอ๋อธรรมดาคนรักมันธรรมดาตอนนี้เอาครับเดินกันไป
เนี่ยสวน
เดินครับ
นี่แหละครับมาแล้วครับ
อันนี้แก้วมังกรนะครับต้นแก้วมังกร
เหลือแต่ต้นมันครับลูก
ไม่สุก
นั่นแหละบ้านเราอากาศอย่างนี้ไม่มี
ครับครับป่าในเมืองนะครับป่าในเมืองนะครับ แก้วมังกร
กินลมชมสวนนะคะ
ครับครับครับ
กินลมชมสวนสูดอากาศบริสุทธิ์
ครับ บางยาวไม่รู้หลงไหมหลงไปไหนล่ะ นะ บางยาวคน อยู่
ไหนไปจวงว่าอะไรไปปลูกถึงตายเม็ดเหรอ ปลูกอะไรถึงตายเม็ดอ่ะ
นี่เลยแล้วว่า
โอ้เพื่อว่าปลูกที่บ้านเนี่ย โอ้
ป้ากลุ่มเมีย นะ ถ้ามันขึ้นช่วยถ้ามันขึ้นเพื่อน
เอออ๋อนั่นเลย
ค่ะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
แปลงกันหลงที่บางอย่าง
นั่นบางสิ่งบางอย่าง
ไม่ได้รู้
นักปั่นตะลุยสวน
ครับ
อ๋อเนี่ยของอโยเก
พยายามจับอันไหนดวงดีเลือดอันนี้เลือดแต่ตุ้งแล้ว
เล่เลยเล่เลยค่ะ
อ๋ออันนี้มันสมจีน สมจีนนั้นต้องอย่างน้อยสักปี แต่ว่าอันนี้มันเหนาะได้เป็นผัก เป็น
มันกิน
กิน น้ำพริกได้กินสดได้กิน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยเจอแล้ว ลุงหวัดได้แล้วลุงหวัดเลยตัดเลย ตัดเลยบางยาวมาตัดเลยตัดเลย
แต่ความจะต้องน้อยตัดไม่ได้เลย
นั่น ต้องรักษาไว้ตะกี้ไม่ได้
ใครโชคดีก็ได้กินกินได้ไหม
กินลมจนสวนนะครับวันนี้ ปั่นนาทองสุก นะครับอ๋อ นวัด
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
กับนอนผลไม้ได้ไม่เป็นไร
ดูละพี่
ขาวๆถ้าขาวๆก็โอเค
เนี่ยได้แล้ว
เอาไปสวนสละได้แล้วครับ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ครับนวัด
มันไม้นี่มันไม้นี่
เอาสวนสละ สวนสละ สละอินทผลัมก็มีนะครับ
พี่โอ้พี่เอาไปได้เป็นรถกระบะเลย
อ๋อไหนบางยาวบางยาว
สละสละสละ
สละ อันนี้พันสุมาลีนี่รู้สึก
สละแล้วซึ่งอะไร
เอาสวนสละนะครับ มันมีนานแล้วแต่ว่ามัน คือก็ส่งออกอย่างเดียวบ้านเราไม่ค่อยได้กิน
ไอ้คุยตัดมากินต้องกินกันไงมาพอกินกัน
สละอันปลูกไม่ยากแต่ว่าต้องดูแลสักนิด เรื่องน้ำเรื่องน้ำ เรื่องน้ำ
แล้วเขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าเอา ตัวผู้มันนั่นเกสรตัวผู้เอาไปถูกันถูกับเกสรตัวเมีย ลูกมันจะได้ดก
ครับสละ
ก็ต้องน้ำระบบน้ำเนาะ
คือระบบน้ำต้อง ที่
อ๋อเนี่ยแต่เดี๋ยวที่เจอกันตัวมันตนายเจอเหลือกัน
ของใครของมันใส่ถุงไปเลยค่ะ
เหลือมาจุ้ง
เวลาจัดจะสะดวก
มาจุ้งอันนี้อยู่นี่เอามาสักโลที่
ไม่เป็นเอาไหม
นู่
ไม่เป็นไม่ต้องชิมก่อนถ้าลุงพอใจก็เอาเลยค่ะ
เมื่อกี้ตอนนึงจุดแดงไว้ไงนู่นตรงนู้นตรงนู้นจากนู้นนู่น
แล้วก็ดูยังไงก่อนตรงนู้นไงที่น้องถ่ายรูปเมื่อกี้
แดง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 
3 วันกินได้ครับ วันนี้เก็บวันไปก่อน
เก็บวันนี้พรุ่งนี้ไป
ไม่เคยตัดหูตัดไรมา ตัดหูไอ้ดิ
ตัดผมนี่
ตัดผม
ได้ สักโลแล้วยัง
ลงวุฒได้หวานแล้วนะครับ ได้หวานแล้ว
นี่คลองอยู่ตรงไหนอะตุ้ย อ๋อมันมีใต้คลอง
ที่หนำนะครับที่หนำ ที่กระหนำนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังชั่ง นะครับครับ
มาซื้อสละครับ
สละสละ
สละค่ะ
สละ กำลังชั่งนะครับ ชั่ง ของอาจารย์มารู้หวานไหม ต้องให้หวาน
อ่ะเรียบร้อย
ครับ
ได้เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านค่ะ
ครับหมอนทองนะครับหมอนทองนาหม่อมนะครับ คุณป้าแกฉีกแล้วครับฉีกแล้วฉีกแล้ว ครับกินตรงนี้เลยนะครับกินตรงนี้เลย เพื่อให้รู้ว่ารสชาติหมอนทองนาหม่อมปีนี้ไม่ได้กินที่ อื่นนั้นกินหมดแล้วครับ
ปีนี้ไม่ค่อยมีทุเรียน
ครับ ไม่มันแรงจัดได้ฝนมาก็ฝนมาหนัก ลูกที่สองครับลูกที่สองลูกที่สองโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน เอา
เรากินได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ครับเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน